วันนี้เราจะมารีวิววิธีต่อสายเชื่อม กับตู้เชื่อม Golden mig นะครับ แนะนำให้ลูกค้าต่อแบบนี้นะครับ สายมิกต่อเข้ากับ ตามปุ่มเลยนะครับคุณลูกค้า ส่วนสีนะครับ แนะนำให้สลับสีแบบนี้นะครับคุณลูกค้า เพื่อที่เราจะได้เชื่อมทั้งระบบมิกแล้วก็ระบบ MMA ได้ในโดยไม่ต้องถอดสายอีกนะครับ เพราะว่า สายมิก เนี่ย สายดินของมันเนี่ยมันต้องเอามาไว้ที่ขั้วบวกนะครับคุณลูกค้า ง่ายๆครับก็จำแค่ว่าสลับสีแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีใส่ลวดเชื่อมนะครับลวดเชื่อมฟักคอนะครับ อันดับแรกนะฮะ ขั้นตอนแรกครับคุณลูกค้าก็คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลวดเชื่อมเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็แหย่ ตรงนี้ก็ จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็คือแกะดันตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้น เสียบสายเข้าไปตรงรู ท่อสายนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับคุณลูกค้า นี่ครับ ดันเข้าให้สุดครับ แล้วก็กด ลูกล้อลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ งัดขึ้นไปนะครับ ปรับแค่พอประมาณนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องให้แน่นมาก เดี๋ยว ล้อมันจะติดนะครับ โอเค แล้วเรามาเปิดเครื่องได้เลยครับ สังเกตที่ปุ่มมิกนะครับคุณลูกค้า เราจะเอาลวดเชื่อมเข้าไปใน สายมิกนะครับ เรากด ให้มันอยู่ที่ปุ่มมิกนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ คุณลูกค้าจะเห็นว่ามอเตอร์มันวิ่งนะครับ แล้วลวดกำลังจะเดินเข้าสายนะฮะ กดค้างไปครับคุณลูกค้า ลวดออกมานะครับคุณลูกค้า โอเคครับ ตามนี้เราก็ สามารถเชื่อมได้เลยครับ